อันนี้ ภรรยาสล่าอ๊อดเปลี่ยนหลังคานะครับเอาหลังคาใส
เออ อ๋อลั่นตัวนี้กะ
เอาหลังคาใสมา
เออมา
เปลี่ยนตรงบริเวณห้องครัวนะ เพราะว่าสล่าอ๊อดลืมตอนแรกนะนี่ ตอนนี้ก็คือ กระเบื้องใสเนี่ยไม่ใช่กระเบื้องเขาเรียกว่าแผ่นใส แผ่นนี้เท่าไหร่นะ100 กว่าบาทเหรอ
เข้าแล้ว
เพื่อรับแสงสว่างมันจะมีแบบ
ลุงลงขึ้นหน่อย
ทึบๆขาวทึบใสทึบ
มันหลับเล็กเออ
อันนี้ใสโปร่ง
หลับเล็กขึ้นมา
พอดีว่าพี่ชายผมเขาให้ทำแล้วสลาลืม
โอเคโอเค
อันนี้บ้านพี่สาวนะครับ แนะนำตัว เบอร์สล่าอ๊อดเร็วเผื่อคนจ้างสลา ก่อสร้างได้ทุกอย่าง
ลืมไปแล้ว
บ้านชั้นเดียว ลืมเบอร์ตัวเองนะครับผมดีมาก
จำไม่ได้
เดี๋ยวไปดูอันเก่าให้
เจ้า
เขาจะรับงานเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่เท่านั้น
ทำได้คือเมื่อเราก็ลืมไปเหีย
ไม่ไปต่างจังหวัดนะครับผม
เออเนาะ
สล่าอ๊อดพลาดนะตกจากนั่งร้านนะครับผม เขาจะทดลองดูว่าที่เคยสักยันมาเหนียวไหม <laughs> ถามภรรเมียก่อนภรรเมียสลาเหนียวไหม เหนียวแต่ว่าไม่กันจุกใช่ไหม
เออเลยทำเสียรอเลยเสียเวลาพักผ่อนเหีย
<laughs> ล่ะได้ไปหาหมอป่ะ
ไปอยู่เจ้า
ล่ะ
แต่ว่าไปคลินิก พยาบาล
เจาะรูเจาะรู
โอ้ใส่ตรงนี้นี่ทำ
ที่นี่ในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่อยู่บนดอยนะครับเชิงดอยบ้านเชิงดอย น้ำไม่ท่วมใครอยากจะมาอยู่แถวนี้ทักเข้ามาได้นะ
น้ำก็ไม่ท่วม
ครับเพราะว่า มีบางคนเขาขายฮะ อะไรนะ อะไรนะ
เหมือนไม่รู้เรื่องแล้ว
พูดอะไรพูดอะไร
พูดอะไรไม่รู้อะ
อากาศหนาว ไม่ได้ยินพูดอะไร นึกเบอร์ออกยังให้นึก3 นาที
ไม่ออกแล้วจ้ะ มันไม่ได้พูดบ่อยแล้วมันก็ไป
ก็ อ๋อไม่ได้พูดบ่อยลืม เดี๋ยวผมไปดูไกลๆ
โอ้ย
เผื่อได้เห็นสล่าอ๊อดเขาอยู่บนบันได ตรงนี้ก็ยังมองไม่เห็นนะ ต้องไปไกลกว่านี้ อ๋อตรงนี้ก็ไม่เห็นเพราะว่าเขาอยู่อีกมุมหนึ่ง ต้องขึ้นชั้นสองเอาเป็นว่าให้ดูนะว่าสล่าอ๊อดเป็นช่างก็ทำได้หลายอย่างนะครับผม ตรงนี้พอเห็น เนี่ย พอเห็นสล่าอ๊อดอยู่บนหลังคา ก็เป็นช่างฝีมือนะครับ ผลงานเป็นยังไงลองเรียกใช้ดู